เอาในดินขึ้นไปทำอะไรวันนั้นน่ะ
เกิดเรื่องแล้วครับเจ๊จอย
เรื่องอะไร
อะไรที่เท่าซื้อมาเนี่ยหายไปแล้วครับ
ฮะ
อ้าว
ฮะ
หายไปใช่ก็อยู่หันตัว
อยู่จังไหนผมมีอย่างเลยเนี่ย
หายไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย รถผู้มันมาแล้วแล้วขึ้นรถนะ ไปเร็ว เร็ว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 
ยังเปิดให้ได้ละ
มา
แป๊บนึง
ลงมา
โอ้ยยังนอก
อ่ะ
โอเค
เอ้ย
มือลวงอ่ะเนี่ย
มาพี่ เอ็มซ้ำพี่ฟ้ามาพี่
หาไป
มึง
ใจไอ้
นี่ไปเช็คเบิ่งดู
ห่วย
เป็นแต่ได้เปลี่ยนบ่
มันแตกหมดเลยตัวนี้
ก็แม่นแล้ว
เป็นยังไงบ้างติ่มซำ
อย่างแตกยังเสียจังใดก็ต้องเปลี่ยนอย่างใหม่ครับคุณจอย
เอา สันติ
ครับ
มาเอาแม่แรงอยู่ไทยกับบ้าด่วนเร็ว
ครับผม
โอ้ ย่างเร็วๆ
มาเร็วๆ
นี่ละ ไหนไปบ้าง
ไปเลย เฮ้ย หายไปเลยวะ
เอาในดินขึ้นไปทำอะไรวันนั้นน่ะ
เกิดเรื่องแล้วครับเจ๊จอย
เรื่องอะไร
อะไรที่เท่าซื้อมาเนี่ยหายไปแล้วครับ
ฮะ
อ้าว
ฮะ
หายไปใช่ก็อยู่หันตัว
อยู่จังไหนผมมีอย่างเลยเนี่ย
เอา
หายไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ผมพูดแล้วว่าเฮ็ดจังไหน
ยังไงอ่ะ
เนี่ย
ไม่ยังอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นะ เฮ้ย เอาของขึ้นรถเร็วเอาของขึ้นรถ หลักฐานอยู่ในรถแท็กซี่เร็วๆ
เอาเร็วๆช่วยกันสิเอาเร็ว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 
ตามมาขึ้นรถเร็วเอ้ย
เร็วเร็วลุงศักดิ์เร็วสันติ
ได้อยู่นะ
เอาเร็วเร็ว นู่นไงเร็วเร็ว
เฮ้ย
เจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
เฮ้ย เฮ้ย
ผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรัก
จะทำไงดีในดิน หาที่ขับรถเร็ว
โอ้ยจอย
ไปไกลแล้วเว้ย
ผมว่าตอนนี้ กลับรถไปกับโบท่านดอกครับมันไปไกลแล้วครับ เอาสิบอ ผมว่าเข้าไปหาแจ้งความไปก่อนดีกว่าครับ เนาะ
ดีดี ว่า เจ๊จอย หิวข้าวบ่ครับ
เอาสิไป เข้าไปแวะหาข้าวกินกันก็ได้ครับ เนาะ
รัก10 ล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก้งขวัญใจ10 ล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รัก10 ล้อต้องรอ10 โมงรัก10 ล้อ ต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก้งขวัญใจ10 ล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รัก10 ล้อต้องรอ10 โมง